อยากเด็ดดวงดาวมอบเอาไว้ให้เธอ คนดีอย่างเธอเป็นดังคนโลกใฝ่ฝันแม้สวรรค์แสนไกลหรือโลกไหนก็ลือลั่น เป็นรางวัลและตำนานอันยิ่งใหญ่ จะเป็นตะวันสาดส่องแสงสีทอง ให้เธอเฝ้ามองอยู่กลางท้องเธอเรื่อยไปด้วยใจใสแย้มบานดังตัวฉันอยู่เคียงไกล เป็นธงชัยสู่เป้าหมายอันสูงส่ง นิรันดร์ บนทางเดินแม้มีขวากน้ำเธออย่าครามก้าวไปโดยไม่หวั่น ทุ่มชีวิตของเธอฝ่าฟัน ให้ความฝันเธอนั้นเป็นจริงได้ จงปลอบดวงใจให้ทุกคนได้ชุ่มเย็น จงดับทุกเข็นให้ทุกคนได้ชื่นใจ จงเป็นน้ำทิพย์เย็นดับกระหายยามโหยให้ เป็นแรงใจให้ทุกคนได้สมดัง ตั้งใจ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าในประเทศไทย เอ อี ซี และทั่วโลก แล้วก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะที่อยู่ในประเทศไทยและทั่วโลกด้วยค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการรางวัลแด่คนทุ่มใจนะภาคสอง ดิฉันสุพรมณีเวชยพันธ์ดำเนินรายการนะคะใครที่ได้ติดตามนะคะภาคหนึ่งนะคะของแขกรับเชิญคนพิเศษของเรานะคะคุณสุปราณีชนะโรคนะคะก็ต้องบอกว่าโอ้โหฟังแล้วไฟลุกเลยนะคะซูมนี่แบบไฟลุกเลยเพราะว่าไม่น่าเชื่อนะคะว่า พี่ผู้หญิงคนนี้ตัวเล็กๆนะคะเป็นนักร้องนะคะแล้วก็ทำธุรกิจจิวเวลรี่แล้วเธอก็บอกว่าโอ้โหอะไรมันก็ไม่แน่นอนเนาะธุรกิจล้มเหลวแต่ว่าการที่ได้ไปปฏิบัติธรรมนะคะที่ สวนบัวเชียงใหม่เมื่อปี สามแปดนะคะสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะคะเธอก็เข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้นและหลังจากนั้นนะคะก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นต้นมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะเธอเป็นผู้นำบุญที่เข้มแข็งนะคะไม่ได้เฉพาะ ทำบุญนะทำบุญด้วยปัจจัยของตัวเองเท่านั้นนะคะยังเชิญชวนคนรู้จักนะคนรอบตัว ทำบุญนะคะเรียกว่าแล้วเธอก็ทำทุกรูปแบบเนี่ยเรียกว่าใช้เสียงนะคะร้องเพลงยกใจคนออกไปบอกบุญนะคะสร้างองค์พระนะคะส่วนตัวให้กับตัวเองกับครอบครัวเนี่ยถึงกว่าสองร้อยองค์นะคะแต่ว่าไปบอกบุญเนี่ยกับคนรอบตัวคนรู้จักทั้งเป็นเพื่อนนะคะในวงการดนตรีทั้ง นักธุรกิจนะคะทั้งลูกค้าในธุรกิจจิวเวลรี่ก็บอกบุญได้เป็นแบบครอบครัวเลยนะคะถึงบอกบุญได้ถึงกว่า สองพัน องค์ค่ะนะคะสุดยอดมากๆไฟลุกมากๆนะคะเลยเเชิญพี่ก็มาคุยต่อรอบสองสวัสดีกับพี่สุปราณี
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
สนุกมากๆเลยครั้งที่แล้ว
ขอบคุณค่ะ
นะคะยังไม่เหนื่อยนะพี่คุยต่อ
ค่ะ
ค่ะมาย้ำตรงนี้นะคะว่า ผู้ที่เป็นผู้นำบุญ ไม่ใช่เฉพาะทำบุญเท่านั้นคนที่ทำบุญเท่านั้นเรียกว่าเจ้าภาพ
ค่ะ ค่ะ
ทำบุญมากทำบุญน้อยอ่ะสมมติเป็นฐานะปานกลางก็อาจจะทำบุญหลักพันหลักหมื่น
ค่ะ ค่ะ
ถ้าผู้นำบุญใหญ่ก็ทำบุญเป็น S เป็น M อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าเป็นเจ้าภาพใหญ่ก็เป็น S เป็น M แต่ถ้าเป็นผู้นำบุญเนี่ยนอกจากจะ ทำนะตาม กำลังที่ตัวเองมีในกระเป๋าแล้วเนี่ยยังต้องไปเชิญชวนคนอื่นมามามาร่วมบุญด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วในอดีตมัน มันทราบว่ามันลำบากเพราะว่าสื่อมันยังไม่ได้ทันสมัยไฮเทคเรายังไม่ได้มีซูมเรายังไม่ได้มี บีเอ็มซี
ใช่ค่ะ
ในปัจจุบัน
ค่ะ
นะคะค่ะ
ก็ตอนนั้นผู้ทำบุญก็ต้องขับรถไปเองตามบ้าน แล้วก็ต้องไปนั่งบอกไปนั่งชี้ทำความเข้าใจ ดูจริตของแต่ละคนว่าเขาชอบอะไร เพราะต้องต้องต้องชนค่ะ
ค่ะ
ต้องชน เพราะไม่มีสื่อสื่ออ่านช่วย แล้วยิ่งถ้าเราเรายิ่งจะเร่งสร้างบุญสร้างเจดีย์ปุ๊บเนี่ย เราต้องไปอธิบายรายละเอียดเขาฟัง เพราะตอนนั้นอะไรก็ไม่สะดวกสักอย่างนอกจากต้องไปด้วยตัวเอง
ค่ะ
คือผู้เนี่ยผู้ทำบุญเนี่ยต้องใช้ใจก่อน ใช้ใจอย่างเดียว
อ้าว
ใจที่รักบุญ
ค่ะ
ใจที่รักหลวงพ่อ อื่นๆต้องขอบอกว่าทุกคนรู้จักบุญรู้จักศีลรู้จักสมาธิ รู้จักพระศาสนา แต่ถามว่าที่รักจริงๆเหมือนถ้าเราไม่รู้รายละเอียดจากหลวงพ่อล่ะ ว่าบุญมันดียังไงมันสำคัญยังไง พระพุทธเจ้าพระศาสนาให้อะไรกับเรา หลวงพ่อท่านเน้นท่านชี้ชัดตรงนี้
ค่ะ
เราจึงรักหลวงพ่อ เราจึงนำคำสอนของหลวงพ่อ เราจึงรักพระศาสนาด้วยความเข้าใจ
อืมค่ะ
ค่ะ ด้วยความเข้าใจไม่ใช่มีมือ เพราะฉะนั้นในเมื่อเราเข้าใจแล้ว เราก็อยากให้เพื่อนเราคนที่เรารู้จัก มาเป็นผู้ทำบุญ หรือเอาบุญที่สำคัญนี้ให้กับเขาด้วย
อืม
คือใจล่ะค่ะ ใจน่ะมาก่อน
ต้องใจมาก่อนเลย
ใจมาก่อนเลย
เพราะทุกอย่างมันมันมันต้องมีทั้งใช้เวลาแล้วก็มีค่าใช้จ่ายขับรถออกไปหรือจะโทรศัพท์คุยตามงาน
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วการไปบอกบุญในแต่ละครั้งมันก็ไม่ได้หมายความว่าเอ่อไปบ้านเนี้ยบ้านกอแล้วอ่าโอเคโอเคทำเลยเอ่อสามองค์ห้าองค์มันก็ต้องไปหลายรอบใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ เพราะบางครั้งเนี่ย บางคนที่ที่คิดว่าบุญสำคัญเนี่ย เราอยากให้เขาทำเป็นเอสเนี่ยนะ เคยมีอยู่บ้านบ้านเพื่อนคนหนึ่งอ่ะ จะเล่าเรื่องอะไรเขาก็รักเราแหละเขาอยากให้เราอยู่นานๆแหละแต่ว่าพอเราเล่าไปปุ๊บเนี่ยเขาก็ไม่ทำสักทีนึง เขาพูดง่ายๆว่าแต่ใจเราช่วงที่คุยเขาไม่ได้เน้นเรื่องที่ว่าเขาจะทำหรือไม่ทำนะคะ
อืม
คุยเป็นกันเองคุยถึงครอบครัวคุยถึงตัวเราคุยถึงว่าเราได้อะไรจากการเรามาวัด
อ่าฮะ
เราไม่ได้ไปลุยบอกบุญเลยทันที
อ๋อ
แล้วเราก็ก็ก็เหมือนกับว่าค่อยๆเจาะไปเจาะไปว่าเนี่ยเราทำบุญตรงนี้มาเนี่ยพอทำแล้วเนี่ยโอ้โหรู้สึกมันมีความสุขอ่ะตอนนี้เราก็โอเคแล้วเราไปวัดเรามีเราเราได้ไหว้เจดีย์มีพระของเราเยอะแยะเลย
อืม อ่าอ่า
มีของพ่อของแม่ของพี่ของน้องของลูกเวลาเราไปไหนไม่ว่าจะอยู่ในโลกมนุษย์หรืออยู่ที่ไหนเราก็จะมีคนกลุ่มนี้ไปกับเรา
ค่ะ
เนี่ยเรานี่คือเราบอกเขาแล้ว
อ่าอ่า
เราเราบอกเขาเหมือนกับสื่อสารมาจากเราแต่อย่าไปเน้นว่าให้เขาทำเขาทำนะเอาที่ตัวเราเล่าว่าโอ้โห
อ่า
ถ้าทำตรงนี้หนึ่งคนสอง
อ๋อคือเล่าสร้างบรรยากาศก่อน
สร้างบรรยากาศก่อน
ไม่ใช่ว่าไปถึงปุ๊บแล้วแหมบอกเลยว่าทำบุญกับฉันนะ
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้
อ่าอ่า
อย่างบางเพื่อนบางคนใช่ไหมเคยเคยตั้งแต่เก้าโมงเช้าเนี่ยถึงสามทุ่มเขาถึงยอมทำ
โอ้
เอส หนึ่ง
อ๋อค่ะ
คือนี่ไงมันก็ไม่ได้ง่าย มันก็ไม่ได้ง่ายเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแต่ใจใจที่ที่ที่สู้ของเราอ่ะ
อ๋อ อืมค่ะ
สู้ของเราเนี่ยมันทำให้เรามีความรู้สึกว่า เราอยากให้เจดีย์เสร็จอ่ะ
ค่ะ
เราอยากช่วยงานหลวงพ่อ
ค่ะ
เราต้องทำตรงนี้ให้ได้สิ
อืม
และอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่จะทำให้กายวาจาใจเราศักดิ์สิทธิ์เนี่ย คือยังไงก็ต้องนั่งสมาธิ
อืม
พอเรานั่งสมาธิเนี่ยพอจิตเราเนี่ยใสสะอาดบริสุทธิ์เราจะได้ให้เรามีความรู้สึกเราอยากให้
ค่ะ
เราไปแบบให้อ่ะ ไม่ใช่ไปคิดว่าเราจะไปบอกบุญเขาก็จะต้องเอาเงินให้ได้
อ๋อจะไปแบบให้
ไม่ใช่อ่ะ หาไปแบบให้อ่ะ
แล้วก็ต้องยอมรับว่าไปครั้งเดียวบางทีก็ไม่ใช่ว่าได้
มันไม่ใช่ได้เลยใช่ค่ะ
มันก็ไม่ได้ว่าปิดได้แต่ก็ต้องไปสองครั้งสามครั้งกว่าจะปิดได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอย่างคนคนนั้นล่ะถึงถึงถึงสามทุ่มเนี่ยเขาถึงได้ทำแสนหนึ่ง
อืม
อย่างบางคนเนี่ยยังไม่มีผู้จัดการบริษัทบริษัทหนึ่งอ่ะกว่าจะเจอตัวเขาเนี่ยสี่เดือน
โอ้
นัดกันเนี่ยสี่ไม่รู้กี่ครั้ง
อ่า
สี่เดือน
อ่า
แต่พอไปถึงปุ๊บเนี่ย คุณอาทั้งสองก็สร้างองค์พระแล้วก็สร้างให้ลูกให้เมียด้วย
อ๋อค่ะ
ก็เนี่ยค่ะสี่เดือนอ่ะกว่าจะสร้างองค์พระ
สี่เดือน อ่า
แต่พอสร้างเขาก็สร้างให้ทั้งครอบครัวเหมือนกัน
อ๋อ
เนี่ยค่ะถึงได้บอกว่าใจไปก่อน ใจไปก่อนถ้าใจเราเราเราไม่สู้เนี่ยนะมันก้าวขาไม่ออกหรอกและอีกอย่างหนึ่งถ้าหากเรา
อืม
เอาเอาว่าทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งการรักศาสนาทั้งการรักบุญการรักอะไรมันก็มาจากหลวงพ่อเราไหม
ค่ะใช่
ใช่ไหมหลวงพ่อเราให้ท่านให้รายละเอียดมาแล้วอะ
ใช่ อ่า
ว่าศาสนาสำคัญยังไง
อ่า
คำสอนของพระพุทธเจ้าน่ะดียังไงแล้วท่านก็เล่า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 ให้เราฟัง
อ่า
เราทำให้อุ้ยเรารัก เรารู้แล้วคำว่าพระศาสนาคืออะไร
อืม
ทำทานยังไงรักษาศีลเรารักพระพุทธเจ้าทำไมเราต้องรักพระพุทธเจ้า
อืม
ท่านดียังไงโห ท่านให้รายละเอียดเราขนาดนี้ใช่ไหม
อ่า
นี่ไงเราถึงบอกทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้มาไม่ใช่ว่า เจอแล้วเข้าใจพระศาสนาไม่ใช่หรอก
อ่า
เราต้องรู้รายละเอียดก่อน
อ่าใช่
แล้วรายละเอียดเนี่ยเราได้จากพ่อ
อ่า
เราเลยรัก เราเลยรักเราจึงทุ่ม
อืม คือถึงได้คือคือจะบอกว่าพี่บอกว่าเอ่อชอบไปวัดกับคุณพ่อคุณแม่ตั้งแต่เด็กๆแต่ว่าสมัยก่อนก็คือเราก็ไปวัดเสร็จแล้วก็หิ้วปิ่นโตกลับบ้านแต่ว่าพอมาเจอหลวงพ่อแล้วก็เข้าใจเข้าใจบุญบุญคืออะไรเข้าใจว่าเอ่อศีลห้าคืออะไรอะไรอย่างนี้ปุ๊บมันก็เลยแบบ
ค่ะ
มันคลิกอะเขาเรียกมันคลิก
ค่ะค่ะ
มันคลิกปุ๊บก็เลยแบบทุ่มสุดตัวเลย
ทุ่มสุดตัวเลยค่ะ
โอ้สุดยอดมาก
ค่ะตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้เราเป็นผู้ทำบุญมาตลอดคือใจก็คือเป็นผู้ให้ก่อน
ๆค่ะ
เราอยากให้คนนู้นมีองค์พระคนนี้มีองค์พระอยากให้เพื่อนเราตรงนี้ทำมาค้าขายดีทำอะไรดี
อ่า
ส่วนบางคนที่เขาชอบอ่ะตอนนี้ยังไม่ชอบนั่งสมาธิชอบสวดมนต์ไหมสวดมนต์แล้วก็เอาหนังสือที่เราตีเอาเทปชอบหนังสือหรือชอบเทปชอบฟังเทป
อ่า เทปสวดมนต์แล้วมีหนังสือสวดมนต์
เทปเป็นลังตั้งๆเลยซื้อไปเป็นลังๆเลย
อ๋อ อ่าสมัยก่อนเป็นเทปคาสเซ็ตแล้วก็เป็นซีดี
อ่าค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อแต่แต่ต้องบอกว่ายุคนี้
นั่นแหละ ยุคนี้
ง่ายง่ายกว่าง่ายกว่าตอนยุคที่พี่ที่พี่ลุยเป็นผู้นำบุญ
ง่ายกว่า ลุยไปด้วยตัวเองใช่ค่ะลุยทั้งใช้เวลาใช้ปัจจัยทั้งใจ
อ่า อ่า อ่า
สมัยนี้
ง่ายขึ้น
มีซูม
ถึงแม้ถึงแม้ว่าคนจะพูดว่าอย่างนี้นะคะว่าโควิดอะไรแบบรู้สึกทุกอย่างมันโดนก็เรียกว่าโดนปิดกั้นหมดแต่ว่า
อ่า
มันก็ยังมีข้อดีตรงที่ว่าเรามีซูม
ใช่ค่ะ
อืม
ดิฉันยังนึกอยู่เลยนะ ช่วงที่มีโควิดแล้วมาวัดกันไม่ได้ นึกในใจถ้าตอนนี้หลวงพ่อไม่มีซูมพวกเราจะอยู่ยังไงกันพวกเราจะทำตัวเองเราคงคิดถึงวัดแล้วเราจะได้บุญจากตรงไหน
อ๋อใช่
หลวงพ่อสุดยอดอ่ะ
อ๋อซูม
หลวงพ่อมีซูมขึ้นมา
ใช่
แล้วเปิดซูมทีเราก็ได้บุญทีหนึ่งอยู่บ้านเราก็ได้บุญเขาปล่อยปลาเราก็ได้ปล่อยอย่างคนที่เอาไปบอกคนใหม่ที่เขาไม่ไม่ใช่คนวัดนะ
อ่า อ่า อ่า
อย่าไปเน้นให้เขาเปิดทั้งวันนะเพราะเขาต้องทำนู่นทำนี่ทำนี่ทำนั่น
อ่า อ่ายังต้องทำงาน
แล้วบอกพี่พี่ชอบปล่อยปลาไหม
อ่า
พี่ชอบปล่อยปลาวันพี่ได้ปล่อยสองร้อยกิโลสามร้อยกิโลเลยนะ
อ่า
พี่เปิดซูมปุ๊บเนี่ย
อ่า
พี่ก็ได้ปล่อยกับเขาแล้ว
อืมใช่
พี่นั่งฟังพี่ขายของพี่ก็ขายไปสิแล้วก็อ้าวได้ปล่อยปลาเขา
อืม
อ้าวแล้วก็พี่ชอบถวายพระทหารพระเยอะๆไหมพี่เคยถวายพระเป็นพันๆไหม
ค่ะ อ่า
พี่พี่เปิดซูมปุ๊บพี่เข้าไปถวายพระทหารช่วงเวลานี้เวลานี้
อืม
เราให้เวลาเขา
อืม
คนอยากถวายพระทหารอยากมาหอฉันกันเข้ามาไม่ได้
อืม อืม
ตอนนี้มีซูม
ค่ะ
พี่เปิดซูมปุ๊บพี่ได้ถวายพระทหารพระเป็นพันๆรูป
ไม่เหนื่อยด้วยไม่ต้องแต่งตัวเดินทางมาวัด
ค่ะ ใช่แล้วพี่ได้เสกร้านได้เสกบ้านได้เสกตัวเองเพราะพี่เปิดธรรมะพี่ดูธรรมะอ่ะได้ถวายพระทหารแล้วพี่บอกพี่ไม่เคยไปเจดีย์พี่ไม่เคยเห็นเจดีย์เลยพี่เปิดช่วงนี้
อ่า อืม
มีบูชามหาธรรมกายเจดีย์โอ้พี่เอ้ยนั่งบูชาไปในอยู่บ้านได้ไหว้พระเป็นล้านล้านองค์
อืมพระพุทธเจ้าล้านพระองค์
ใช่เราได้พระได้ไหว้พระเป็นล้านองค์เราได้เราได้เห็นธรรมกายเจดีย์เราได้อธิษฐานจิตได้อะไร โอ้โหสามเช้ากลางวันเย็นเนี่ยนะ
ค่ะ
พี่เปิดแค่นี้ก็ได้โอเคพี่เปิดแค่นี้ก็ได้แต่บุญตรงนี้จะดึงคนได้เพราะสามบุญเนี่ยคนชอบ
อ่า ค่ะ อ่า
บางคนอยากถวายพระทหารชอบถวายพระทหาร
ค่ะ
แล้วเราบอกว่าเนี่ยพระทั้งหลายพันพี่เคยถวายไหมคนใหม่นะ
อ่า อ่า
เออแล้วก็บอกถ้าเกิดเช้าคนเนี่ยชอบชอบปล่อยสัตว์
อ่า อ่าใช่
สุขภาพจะได้แข็งแรงสมัยนี้โรคภัยไข้เจ็บมันเยอะโควิดมาปล่อยปลากันเถอะ
อ่า ใช่ปล่อยปลาใช่ใช่
อ้าวตอนเช้าแค่เปิดซูมเราก็ได้ถวายครับแต่ส่วนปัจจัยจะได้ร่วมบุญไงพี่ก็โอนเข้าไปโอนถ้าอยากจะทำนะ
ค่ะ อ่า
ตอนเย็นก็ได้บูชาเจดีย์อธิษฐานกับเจดีย์ได้แผ่เมตตา
อ่า
พี่เคยทำไหม
อ่า
โอ้ไม่มีเวลาตอนนี้พี่ไม่ต้องหาเวลาพี่เปิดซูมพี่ก็ได้ละ
อ่า
นะแล้วจะบอกว่ามันได้บุญเน็ตๆเลย เพราะอะไรใครเป็นคนคุมซูม อยู่ในละเอียดหลวงพ่อเป็นคน ทำซูมขึ้นมา
อืม
ก่อตั้งขึ้นมาทำให้มีซูมขึ้นมา
ค่ะ
คนที่คุมซูมก็คือหลวงพ่อ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นทันทีที่เราเปิดซูมปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
เราก็อยู่กับหลวงพ่อแล้ว
อ๋อค่ะ
เพราะท่านหลวงพ่อท่านเชื่อมซูมอยู่ตลอดน่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อโอ้โห
ในละเอียดช่างเชื่อมของท่านละออละเอียด
คือต้องบอกว่าในวิกฤตมันเป็นโอกาสจริงๆนะพี่นะ
ใช่มันตอนนี้ถ้าเราไปนั่ง ตอนนี้นะ คนที่มีบุญเขาไม่ได้สนใจเรื่องโควิดกันหรอกแล้วเขาแต่ไม่ได้ประมาทนะ
ค่ะ
แต่ว่าเนี่ยเขาก็มาเปิดซูมดูกันนะบูชาเจดีย์ถวายภัตตาหาร
ค่ะ
ทำทานรักษาศีลนั่งสมาธิ คิดถึงแต่เรื่องบุญบุญก็ได้บุญ
อ่า
คนไปนั่งคิดถึงแต่บาปนั่งคิดถึงแต่โควิดทำว่ามันเสียเวลาเท่ากันกับบุญกับบาปจริงๆแล้วคิดมันเสียเวลาเท่ากันก็คิดดีๆไปเลย
ค่ะ อืมเออจริงเนาะ
ได้บุญพอได้บุญดีๆแล้วพอใจเราใสสว่าง บุญมันอาจจะได้ช่องก็ได้
อืม
มันอาจจะจ่ออยู่แล้วว่าคุณเนี่ยขาดนิดเดียวบุญเนี่ย
ค่ะ
พอคุณเปิดซูมปุ๊บโอ้โหได้ ปล่อยปลาแข็งแรงได้ถวายภัตตาหารอยากมีทรัพย์ตอนเย็นได้บูชาเจดีย์พอบุญได้ช่องปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ปุ๊บเข้าไปเนี่ยใครจะรู้อ่ะ มันอาจจะมีช่องทางทำมาหากินมีไอ้นั่นเข้ามามีไอ้นี่ก็นี่แหละคิดสิ่งดีๆ
อาจจะมี อาจจะมีอาชีพใหม่ๆ
ถูกต้อง
หรือถ้าตอนนี้มีความทุกข์อยู่ตังค์ไม่มีใช้เราก็ต้องนึกถึงสิเรามีญาติพี่น้อง
ใช่
หรือพี่ญาติผู้ใหญ่ญาติพี่น้องหรือเรามีเพื่อนเดี๋ยวมันก็จะคิดออกใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ซูมเนี่ยถือว่า
อ่า
มีมีความสุขนะคะบางทีพี่น้องเราเพื่อนเราอยู่อยู่อเมริกาอยู่ออสเตรเลียอยู่เยอรมนีใช่ไหมคะ
อ่า อืมอืม
เพื่อนเพื่อนวันนี้เปิดดูนะวันนี้มีคนที่พูดคนนี้พระอาจารย์องค์นี้เทศน์อุ้ยรายการนี้สนุกมากเลย
อืม
เวลาเล่าแล้วก็เล่าให้สนุกสนุกด้วยนะคะเวลาบอกเขานะเสียงสนุกไปด้วย <laughs> ทำเสียงให้มันสนุกไปด้วย
<laughs> ทำเสียงให้มันสนุก เออค่ะหรือว่าเดี๋ยวนี้ก็ก็มีน้องทีมงานเนี่ยเขาก็จะทำเป็นเขาเรียกว่าเหมือนทำเป็นการ์ดทำเป็นการ์ดทำเป็นลิงก์ไว้ให้แล้วก็ส่งมาให้เราพวกเราในไลน์ตอนนี้เราก็อยู่ในไลน์กันทั้งวันทั้งคืนพอพอแล้วเราก็ส่งต่อไปให้กับคนที่เรารู้จักแล้วก็
ค่ะ ใช่ นั่นแหละค่ะ
ถึงเวลาก็กดกดเข้าไปในลิงก์นั้นในลิงก์ในซูมมันก็ง่ายมาก
ค่ะ นั่นแหละ
นะคะ
พอเช้าตื่นขึ้นมาเนี่ยเราก็กดลิงก์แจกแล้ว
ค่ะ
ค่ะกดลิงก์แจกแจกทุกคนที่ในกลุ่มในไลน์ในส่วนตัวคนที่ไม่ไม่ได้เข้าวัดแต่คนเข้าวัดไม่ไปส่งแล้วเราก็มีอยู่แล้วของใครของมันอยู่แล้วใช่ไหมแต่แต่คนที่เราไปตามไว้อะ
อ๋อค่ะค่ะ อ่า
เราไปตามไว้
ค่ะ
พี่พี่วันนี้ลองฟังลองลองมาฟังหัวข้อนี้ดูหน่อยนิดนึงมันอาจจะตรงกับชีวิตพี่เลยนะ
ค่ะ
เขาจะตรงกับชีวิตฉันตรงไหนตอนนั้นนะพี่เล่าให้หนูฟังไม่เชื่อพี่ฟังแต่วันเนี้ยอาจารย์จะเทศเรื่องเนี้ย
อ่า อ่า
พี่จะตรงกับชีวิตพี่ที่เกิดมาเลยเขายังงงอยู่เลยตรงกับชีวิตฉันตอนไหน
อ่า อ่า
ไอ้ไอ้เราก็ยังงงอยู่เลยไม่รู้มันตอนไหนแต่ให้เขาฟังเถอะ
โอ้โหพี่สุดยอดจริงๆเลยเชิญชวนเก่งแต่กำลังจะบอกว่าณตอนนี้ที่มีซูมเนี่ยทำให้พี่เอ่อเขาเรียกว่าตามคน
ค่ะ
ง่ายขึ้นใช่ไหมคะเพราะใช้วิธีกดเอาจากมือถือ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ กด บางครั้งก็โทรศัพท์ทักกันเอาได้เวลาแล้วเจอกันนะเจอกันนะเดี๋ยวเจอกันในซูมนะอะไรวันนี้เราจะออกสัมภาษณ์นะเปิดดูด้วยนะ
อ่าอ่า อ่า อ่า อ่า
ที่ที่ที่ไม่ที่เป็นญาติเป็นเพื่อนนะ
อ่าค่ะ
นี่วันนี้เพื่อนอย่าลืมฟังนะวันนี้เราออกสัมภาษณ์ด้วยแล้วบอกด้วยนะเราพูดเป็นยังไงแล้วก็แล้วคอมเมนต์มาด้วย
อ่าอ่า feedback มา
อ่านะก็อยู่
เออเพราะว่าพี่ออกซูมหลายหลายช่องแล้วก็พิเศษสำหรับช่องของเราด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าพี่สุปราณีเป็นผู้นำบุญนะในยุคที่แบบต้องบอกเหนื่อยมากนะขนาดแต่แต่เหนื่อยมากนี่พี่ก็ทำบุญ สร้างพระส่วนตัวนะคะถึงสองร้อยกว่าองค์นะคะแล้วก็บอกบุญกับคนรู้จักกับเพื่อนรอบตัวเนี่ยได้มาถึง สองพัน กว่าองค์ทีเดียวนะคะแล้วตอนนี้ท่านก็มาพี่เขาก็มาชี้ช่องแล้วว่าโอ้ยบอกบุญด้วยซูมหรือว่าไม่ได้เรียกว่าบอกบุญด้วยซูมหรอกว่าเอ่อเรียกว่า connect กันนะติดต่อกับคนรอบตัวด้วยซูม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้ชี้อะไรชี้ช่องบุญให้กับเขา
ค่ะค่ะ
ก็อาจจะต้องเริ่มสมมติเราไปเจอคนที่เรารู้จักแล้วก็อาจจะเปิดซูมจากเครื่องเราก่อนให้เขาดูว่าในภาพในซูมเนี่ยมันเป็นยังไงปล่อยปลาเป็นยังไงถวายพระทหารเพลเป็นยังไงบูชาเจดีย์เป็นยังไงใช่ไหมคะแล้วถ้าเกิดบอกโอ้เออภาพสวยติดตั้งให้ฉันหน่อย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เราก็ค่อยหยิบโทรศัพท์เขามา ติดตั้งโปรแกรมซูมเข้าไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ นั่นแหละค่ะเราเรากดให้เลยโหลดลิงก์โหลดอะไรให้เรียบร้อย
อ่า
โหลดลิงก์โหลดอะไรให้เรียบร้อย
แล้วก็บอกแนะนำวิธีจิ้มยังไงกดตรงนี้อะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวนี้ลิงก์ของเราก็ทำง่ายคือ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวฉันส่งลิงก์ให้เธอถึงเวลาตามเวลาเธอก็ จิ้มเข้าไปเสียงสวดมนต์ออกมาเลย
ค่ะ
ประมาณนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วการที่พี่เป็นผู้นำบุญอย่างเข้มแข็งเนาะยี่สิบกว่าปีแล้วนะพี่เนาะ
ยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
แสดงว่าพี่ต้องได้เขาเรียกว่าอะไรนะ อานิสงส์ของบุญเหรอมันต้องมีอานุภาพบุญอะไรทำให้ทำให้พี่แบบว่าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆใจดั่งเพชร
มันมีเยอะนะตอนนี้
แกร่ง แล้วไม่ได้ออกจากวงเขาเรียกไม่ได้ออกจากวงบุญเราเลยเนาะ
ไม่ออกเลย
อ้าวโหสุดยอด
อยู่ในบุญตลอดเลยก็บอกแล้วว่าชีวิตมันเหลือน้อยอ่ะ
อ่า
เราไม่เอาแล้วไม่ไปไปไปแวะข้างทางอ่ะเจอมาหมดแล้วทุกรูปแบบอ่ะตอนนี้ขออยู่ในบุญอยู่กับหลวงพ่อหลวงพ่ออยู่ไหนลูกก็อยู่ตรงนั้นแหละ
อ่า ค่ะ ค่ะ
นะลูกอยู่อยู่กับหลวงพ่อแหละเพราะฉะนั้นแล้วออกไปที่อื่นอาจจะพลาดอีกก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหม
อ่า อ่า
แล้วที่ได้ก็คืออันหนึ่งที่เล่าไปแล้วว่าเราได้ครอบครัวที่ดี
อืม
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
และอีกสองก็คือ
ลูกลูกอยู่ในโอวาทลูกสี่คนอยู่ในโอวาท
ชีวิต ลูกเราอยู่ทำบุญสร้างบารมีกันทุกคน
อ่า
แล้วสิ่งที่เราจะได้ ได้คือเราได้ชีวิตของเรา ช่วงที่เราป่วยป่วยตอนนั้นเขาเรียกโรคอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ เอ่อโรคสองไอสองพันกว่าตอนไป
ไข้ไข้หวัด ไข้ไข้หวัดนก
ไปอเมริกาตอนนั้นอยู่อเมริกา
ไข้หวัดนกก็ป่ะ
อ่าใช่มั้ง
อ่าอ่า
นั่นแหละนั่นแหละ
ค่ะ
ไอไอโรคเนี้ยมันเป็นมันก็เหมือนจะเป็นไข้เนี่ยนะทั้งทั้งวันแล้วมันจะ มันไม่มีแรง
อ่า
มันไม่มีแรงแล้วมันในกระดูกมันจะเจ็บหมดทั้งตัวมันเหมือนกระดูกแล้วทั้งตัวได้ถูกทุบ
โอ้โห
มันเจ็บอย่างนั้นอ่ะมันมันไม่มีความสุขอ่ะ
เฮ้ยทรมานดิพี่ ค่ะ
แล้วพอพอมาเสร็จแล้วมันก็มันเหมือนมันเหมือนหน้าเราก็จะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่หรอกมั้งเพราะมันมันก็เป็นคนที่เข้มแข็งแล้วไม่ค่อยอยากเล่าให้ใครฟังถึงรายละเอียดในบ้านเนี่ยไม่เล่าให้ฟังเลยว่าเราทรมานยังไงอ่ะก็ไม่ได้เล่า
อ่า
บุญเนี่ยมาเติมให้ตัวเองหล่อเลี้ยงตัวเองให้บ้านเราได้บุญให้ลูกเราได้บุญแล้วแม่เนี่ยเป็นคนศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ ค่ะ
คำพูดของแม่เนี่ยเขาถึงไม่ให้ด่าลูกไง
ค่ะ
เพราะแม่ศักดิ์สิทธิ์แม่มีบุญทุกวันแม่จึงอธิษฐานจิตให้ลูกทุกวัน
ค่ะ
ให้ลูกทุกคนเจริญรุ่งเรืองให้แข็งแรงทุกวันดิฉันทำทุกวันเช้าตื่นมาก็ยกมือไหว้พระแล้วก็อธิษฐานจิตให้ลูกทุกคนแข็งแรงร่ำรวยทุกวัน
ค่ะ อ๋อค่ะ
อ่ะแล้วถ้าถ้าหากเราทำไม่เป็นหรือเราไม่คิดจะทำเนี่ย แล้วใครจะให้เราอ่ะ
เออ
แล้วบ้านเราอ่ะเรา
ก็ต้อง ก็ต้องเริ่มทำจากจากคุณพ่อคุณแม่หรือจากผู้ใหญ่ในบ้าน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือเริ่มทำจากตัวเราเองก่อนเลย
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วฟังดูอีกทางอีกนิดนึงก็คือว่าคำพูดดีๆในบ้านอะไรนะมัทุรสวาจาก็จำเป็นและสำคัญใช่ไหมคะ
จำเป็นค่ะ จะจะเมื่อก่อนนั้นก็ไม่รู้นะอาจจะว่าทั่วๆไปเวลาโมโหก็อาจจะด่าหรืออาจจะเรียกลูกอะไรแบบนี้แต่ว่าถ้าคนเข้าวัดแล้วตั้งแต่ที่หลวงพ่อสอนมาเราจะรู้เลยเราจะไม่พูดคำไม่ดี
อืม
โมโหขนาดไหนเราก็จะไม่ไม่ไม่ด่าลูกไม่แช่งลูกไม่ไม่ไม่เอาตัวสัตว์มาเปรียบกับลูก
อืม
ใช่ไหมคะ
ไม่ไอ้ไม่
มันแช่งลูกไหม
ไม่ไอ้อะไรใช่ไหมอ่า
ใช่ไหมเออค่ะนั่นแหละถึงได้บอกนี่ไงถึงได้บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างสิริมงคลน่ะมันอยู่ในบ้าน
อ่าค่ะ อืม
มันทำได้ด้วยตัวเอง
อ๋อค่ะ
มันอยู่ที่ตัวเราและครอบครัวเราที่จะทำมันขึ้นมา
ค่ะค่ะโอ้โหสุดยอดมากๆเลยและก็ตอนนี้นะคะในวิกฤตมีโอกาสนะคะแล้วก็พี่สุปราณีชนะโรคนะคะเป็นตัวอย่างแล้วก็เป็นไอดอลเลยว่าเมื่อปีสามแปดนะถือว่าเป็นรุ่นพี่ที่
ค่ะ
ที่แบบว่ามีปัญหาเรื่องธุรกิจมาก่อนนะคะแล้วยังมีชีวิตอยู่ยังมีลมหายใจอยู่ตอนนี้แล้วก็สวยสวยและรวยมากด้วยนะคะ
ค่ะ
ร่างกายแข็งแรงด้วยนะคะยังไงหายใจยาวๆแล้วก็ อย่างที่พี่ก็ว่านะคะเข้าซูมเข้าซูมไม่เป็นก็ถามถามคนข้างๆเฮ้ยเฮ้ยเข้าซูมทำไงนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็สามช่วงเวลานะพี่เนาะปล่อย
สามช่วงเวลาที่ที่คนชอบ
ปล่อยปลา ปล่อยปลาตอนเช้าก่อนแปดโมง
ตอนเช้าค่ะ
แล้วก็ตอนสิบเอ็ดโมงครึ่งเพลเลี้ยงเลี้ยงพระเพลแล้วก็ตอนห้าโมงครึ่งตอนเย็น
ค่ะ ค่ะ บูชาเจดีย์อธิษฐานจิตได้แผ่เมตตา
บูชาเจดีย์ อ่านะคะเอาสามช่วงนี้ก่อน
ค่ะ สามช็อตเนี่ยคนอยากได้อยากทำกัน
ใช่ใช่
มาเจาะตรงนี้ก่อนถ้าคนใหม่นะคะ
ค่ะใช่
ถ้าคนใหม่ถ้าคนเก่าเขาก็ฟังกันอยู่แล้วล่ะเขาก็ดูกันอยู่แล้วล่ะ
อ่าใช่ ค่ะใช่ค่ะนะคะสนุกมากๆเลยค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่สุปราณีมากๆนะคะเรียกว่ามาเป็น ไอดอลให้เราไม่ใช่เน็ตไอดอลนะซูมไอดอล <laughs> ซูมไอดอลให้เรานะคะและก็ขอบคุณมากๆกับรายการตรงนี้รางวัลแด่คนทุ่มใจนะคะเธอเป็นตัวจริงเสียงจริงนะคะในการทุ่มใจจริงๆเลยค่ะนะคะขอบคุณพี่สุปราณีมากนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะที่รับชมอยู่ทางซูมนะคะหรือว่าทางออนไลน์อื่นๆของเราค่ะนะคะคงจะได้ประโยชน์จากรายการตรงนี้นะคะกับรางวัลแด่คนทุ่มใจขอบคุณทุกท่านนะคะโอกาสหน้าเราเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อยากเด็ดดวงดาวมอบเอาไว้ให้เธอ คนดีอย่างเธอเป็นดังคนโลกใฝ่ฝันแม้สวรรค์แสนไกลหรือโลกไหนก็ลือลั่น เป็นรางวัลและตำนานอันยิ่งใหญ่ จะเป็นตะวันสาดส่องแสงสีทอง ให้เธอเฝ้ามองอยู่กลางท้องเธอเรื่อยไปด้วยใจใสแย้มบานดังตัวฉันอยู่เคียงไกล เป็นธงชัยสู่เป้าหมายอันสูงส่ง นิรันดร์ บนทางเดินแม้มีขวากน้ำเธออย่าครามก้าวไปโดยไม่หวั่น ทุ่มชีวิต ของเธอฝ่าฟัน ให้ความฝันเธอนั้นเป็นจริงได้ จงปลอบดวงใจให้ทุกคนได้ชุ่มเย็น จงดับทุกเข็ญให้ทุกคนได้ชื่นใจ จงเป็นน้ำทิพย์เย็นดับกระหายยามโหยให้ เป็นแรงใจให้ทุกคนได้สมดัง ตั้งใจ